เอาให้อาหารปลาดู เขาบอกที่นี่มีปลาตัวเบ้อเร่อนะ ตัวเท่านี้เลยนะ นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง What the fuck? วู้ฮู้เฮ้ยเฮียแม่งสั่นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสวัสดีครับผม ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่อ่าแถวไทรน้อยอ่าก็ร้านนี้มีชื่อว่าตามนี้เลย กอกล้วยคาเฟ่ ที่นี่ก็เป็นอาหารแบบ สไตล์แบบ ไทยๆอ่ะพวกไม่ว่าจะเป็นส้มตำส้มต้มแซ่บอะไรพวกนี้นะเอออาหารที่นี่มีหลายอย่าง แล้วก็ที่วันนี้เราพามาเพราะว่า มันดีมันโดน แล้วบรรยากาศมันดีด้วยโอ้ย เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศโดยรวมกันดีกว่าว่ากอกล้วยคาเฟ่มีอะไรน่าโดนบ้างไป บรรยากาศกอกล้วยคาเฟ่ครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูเขาก็จะมีแบบ เป็นซุ้มนั่งนะเป็นซุ้มซุ้มนั่งก็คือเป็นแบบ ซุ้มใครซุ้มมันแล้วก็ใครที่แบบไม่สะดวกนั่งซุ้มใช่ไหมเขาก็จะมีเป็นเก้าอี้นั่ง มีหลายซุ้มด้วยนะ แล้วก็น้ำเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบฟ้าๆถือว่าสวยอะ ให้ดูวิว เนี่ยตรงนี้มี ลงไปนั่งได้ มา เออ แล้วก็มีนู่นด้วยเห็นไหมบนยอดเดี๋ยวเราพาเพื่อนขึ้นไปดู วิวโดยรวมของ กอกล้วยคาเฟ่ ว่าแบบมองจากมุมสูงอะแล้วมันจะสวยยังไง ไปตรงนู้นกัน ก็คือขึ้นมามองบรรยากาศโดยรวมๆของที่นี่ นี่วันนี้เราเลือกซุ้มนี้เอาไว้ นี่อ่ะ ซุ้มตรงนี้ อ่าเราเลือกซุ้มนี้ไว้ นี่บรรยากาศโดยรวมเขาเป็นอย่างนี้ อ่าสวยนะ นี่แล้วก็ใครเอาฮอมาก็เอาฮอไปลงจอดได้ จะบ้าเหรอ อ่าก็กล้วยคาเฟ่เปิดบริการจันทร์พุธพฤหัสศุกร์ ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ด้านหลังเมนูด้านหลังเขามีเป็น ก็คือถ้าเขามีคาเฟ่เขาต้องมีน้ำใช่ไหมเออ นี่นี่ฮันนี่โทสด้วย ราคาถือว่าไม่แพงนะเพื่อนๆอ่าใครอยากหาที่แบบใหม่ๆวิวสวยๆนะ ก็ลองมาดูกันได้ไปเดี๋ยวเราไปสั่งอาหาร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ปลากระพงสามรสครับนี่ปลากระพง แต่เป็นปลากระพงแล้วก็แบะมาให้ อ่า มาลองกันดู อืมหอมอยู่นะ อืม ต้องบอกว่าปลานี่แบบ เนื้อแน่นอะ เมนูนี้อร่อย ต้มยำทะเลรวม น้ำข้นมาก นี่ต้มยำ อ่าต้มยำน้ำข้นนะ มีกุ้งด้วยตัวเบ้อเร่อเลย อ่าเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำต้มยำมาดู อืม ต้มยำก็ ก็ได้อยู่นะ มีออกเปรี้ยวๆ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่า กระพงเมื่อกี้เด็ดกว่านี่กุ้งทอดซอสมะขาม อันนี้เขาใช้เป็น เหมือนกับเป็น บะหมี่เหลืองอะแล้วเอาไปทอด อืม มีความกรอบ กุ้งก็ อืม เห็นไหม ตัวใหญ่นะใหญ่กว่ากุ้งที่อยู่ในต้มยำ อ่าตัวนี้ถือว่าตัวใหญ่อยู่ แต่เราชิมน้ำราดก่อน อืมอันนี้อร่อย หอยนางรมก็แบบตัวก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะ หอยเด็ก อืมประมาณนี้เลย อืม เนี่ยตัวประมาณนี้ เขาก็จะมี กระเทียมพริกแล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดอะเขียวมีน้ำพริกเผาแล้วก็มีหอมเจียวให้ แล้วก็มีกระถิน เดี๋ยวเรามา น้ำจิ้มอีกดีกว่าอย่างนี้ หอมนิดนึง เออใส่ลงไปอ่า ใส่ลงไปอย่างนี้ มา อืม หอยดีอยู่ นี่กินคู่กับกระถินใช่ไหม กระถินมันจะให้ความหวานมาเลย ความหวานมาจากกระถินเลยอ่ะ อืมเมนูถือว่าผ่าน
Two hours later.
เพื่อนๆเรานั่งจนถึงตอนคืนเลยนะเพื่อเราอยากจะให้เพื่อนเห็นวิวตอนกลางคืนว่าเขาสวยขนาดไหน แต่สำหรับบางคนที่แม่กลัวว่าที่เนี่ยเขาจะเก็บตังค์ช้าใช่ไหม ลืมเรื่องนั้นไปเลย หลายคนสงสัยใช่ไหมไอ้นี่มันคืออะไร ถ้าเราอยากให้เขามา เราแค่บีบ บะหมี่เกี๊ยวจ้า อ่าตอนนี้เขาเอาไว้บีบเรียกอันนี้เออใครที่มาแล้วแบบจะเรียกเก็บตังค์ใช่ป่ะบีบเลย เห็นไหม อ่าเห็นไหม มาเหมือนจะมีเรื่องบีบทำไมใช่ไหม อ่าเห็นไหมมาไว สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองมาดู ที่นี่เขาดีนะคือเขามีโซนแบบว่า ไม่สูบบุหรี่ใครที่ชอบแบบนั่งกินข้าวสบายๆชิวๆริมน้ำริมสระนะ แนะนำที่นี่ เขามีโซนแบบไม่สูบบุหรี่เลยอ่าใครที่ชอบก็อาจจะถูกใจแล้วก็ ใครที่ชอบห้องแอร์ใช่ไหมก็มีส่วนที่เป็นห้องแอร์ด้วยใครชอบริมน้ำนั่งให้ยุงกัดก็มา หยอกเล่นยุงไม่มีเขามีแต่เป็ดว่ายน้ำว่ายไปว่ายมา ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย กอกล้วย กอกล้วย พอละเดี๋ยวเขาเตะเอา